All About LD รู้แน่ ดูแลได้
ครับ สวัสดีครับผมชัยธวัช สาถาพร รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปทุมธานีครับผม LD เนี่ยนะครับในความหมายก็คือ เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะครับ แต่ทีนี้คำว่าบกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ย ไม่ได้ครอบคลุมในทุกวิชา แต่เฉพาะในวิชาภาษาไทยก็คือในเรื่องของการอ่านการเขียน แล้วก็ วิชาคณิตศาสตร์ คือในเรื่องของการคิดคำนวณครับผม นะครับในส่วนของศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ เราจะ ดูแลเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือเด็ก LD เนี่ยนะครับก็คือ ในกลุ่มของเด็ก LD เนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียนในโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับพอเด็กเรียนในชั้นเรียนปกติ นะครับ แล้ว คุณครูประจำชั้นตรวจพบว่า น้องนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ หรือภาษาไทยคือเรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ ก็จะส่งหนังสือมาปรึกษาทางศูนย์การศึกษาพิเศษขอให้ช่วยดำเนินการคัดกรองนะครับ ทีนี้ในส่วนของห้องเรียนคู่ขนานของเราเนี่ยนะครับ เรามีคุณครูที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษประจำธานีเนี่ยเราส่งไป นะครับ เราส่งไปช่วยห้องเรียนคู่ขนานในจังหวัดปทุมธานีอยู่แล้วนะครับ คุณครูก็จะดำเนินการคัดกรองตามแบบคัดกรองนะครับ ก็จะพบว่าน้องเนี่ย มี ระดับความรู้ความสามารถอยู่ในระดับไหน แล้วก็มีความบกพร่องในระดับไหนเนี่ยเราก็จึงนำมาจัดในเรื่องของการทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเพื่อที่จะได้ให้การช่วยเหลือ น้องนักเรียนคนนั้นได้อย่างทันท่วงทีครับ สำหรับในส่วนของคุณครูนะครับ คุณครูต้องมีความรู้ความเข้าใจในเด็กกลุ่มนี้ เพราะเด็กกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าถือว่าเป็นเด็กพิการก็อาจจะไม่ใช่ แต่ว่าเป็นเด็กที่มีความบกพร่องนะครับ ในเรื่องของ การคิดคำนวณวิชาคณิตศาสตร์หรือการอ่านการเขียนในวิชาภาษาไทย เพราะฉะนั้นในวิชาอื่นเนี่ย น้องเนี่ยสามารถที่จะเรียนนะครับ ที่จะเรียนตามหลักสูตร มีการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยได้ตามปกตินะครับ แต่เพียงแต่ว่าน้องเขาจะช้าในวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์เท่านั้น เพราะฉะนั้น คุณครูต้องมีความเข้าใจในเด็กกลุ่มนี้นะครับ ในวิชาที่ เขาสามารถเรียนร่วมกับเด็กในชั้นเรียนปกติได้เนี่ยก็ต้องให้น้องเขาไปเรียนในห้องเรียนปกติ แต่พอ ในวิชาภาษาไทยหรือคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ เราอาจจะแยกเขามา จัดกลุ่มแต่หาก นะครับ เป็นในลักษณะของ individual case ในส่วนของผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ประการแรกเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องยอมรับ ก่อนนะครับว่าน้องเนี่ย นะครับซึ่งเป็นบุตรหรือเป็นหลานของเราเนี่ยเป็นคนที่มีความบกพร่องนะครับแต่เขาบกพร่องทางการเรียนรู้เราจะเจอในหลายๆกรณีด้วยกันคือผู้ปกครองเนี่ย ไม่ให้การยอมรับ ขาดการยอมรับเพราะผู้ปกครองจะเข้าใจว่าลูกเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กพิการ ลูกเขาสามารถเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ใช่ครับแต่ว่าลูกเขาเนี่ย จะช้า นะฮะจะช้าในเรื่องของคณิตศาสตร์และภาษาไทยซึ่งเป็นวิชาหลัก นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องมีความเข้าใจนะครับเสร็จแล้วผู้ปกครองเนี่ยต้องปรึกษากับคุณหมอได้รับการวินิจฉัยทางการแพทย์ว่า น้องเนี่ยมีความบกพร่องในลักษณะใดบ้างนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้บางคนเนี่ย มีระดับสติปัญญาหรือที่เรียกว่า IQ เนี่ยอยู่ในระดับสูง นะครับบางคน IQ 95 บางคน IQ 100 นะครับซึ่งสูงกว่าเด็กปกติ นะครับสามารถที่จะเรียนเก่งได้ในวิชาอื่นแต่เพียงแต่ว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะช้าในวิชาของภาษาไทยกับคณิตศาสตร์เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ เมื่อคุณหมอวินิจฉัยออกมาแล้วว่าน้องเขามีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะครับ ผู้ปกครองก็ต้องพาน้องเนี่ยไปขึ้นทะเบียน นะครับขึ้นทะเบียนคนพิการที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดที่ผู้ปกครองหรือน้องมีภูมิลำเนาอยู่ นะครับเพื่อที่จะได้รับสิทธิ นะครับการช่วยเหลือ นะครับจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรงนี้นะครับน้องก็จะได้รับสิทธิ์หลายๆอย่างต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับก็จะช่วยให้ เมื่อเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วเนี่ยจะช่วยให้การได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางการแพทย์นะครับทางการศึกษาหรือแม้แต่ การ ทางสาธารณสังคมเนี่ย ก็จะตามมาเด็กคนนี้ก็จะ ได้รับประโยชน์สิทธิประโยชน์ในหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตได้เท่าเทียมกับ เด็กทั่วไปปกติในสังคมครับผมฝากผู้ปกครองไว้ตรงนี้